Ready อัดตัวนี้ยัง เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ นิดเดียวนิดเดียว
<laughs>
เธอต้องกล้าพูด ฮะ ช่วยหน่อย
อ๋อ
เออ
ต้องพูดด้วย
เออ ซา
เอ๊ะ
ช่วยหน่อย
โอ้ยโด่ง โดนวิ่งขึ้นมาดักเลย
ขึ้นมาดัก 3-1 ว้าว ไม่เป็นไร เอ๊ะ เอ๊ะ
โทษครับ
ซ่า โอ้
โด่ง โด่งเกิน
5-3 หลุดเฟรมเหรอ 4-5
โทษครับ สวย 6-4
6-4 5-6 เอ๊6 เท่า พร้อม เดิน โอ้ ช่วยหน่อย
ออก
เออ นิดเดียวนิดเดียว7 เท่า
โทษครับ
8-7
เดี๋ยว
0-7 อึ๊บ อึ๊บ เยี่ยม เอซ่า โอ้ my god
นิดเดียว 1-9
1-9เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เกือบได้
เกือบได้ 2-0 ซ่า
โอ้ยครับ
1-2
โอ้
ซ่า
นิ่มมาก 2 เท่า
2 เท่า 3-2เอ๊
<laughs>
3 เท่า อึ๊บ เยี่ยม อึ๊บ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
5-3
ฮึบ ซ่า
<laughs>
6-3
เฮ้ย <laughs> เกือบออก
ลงใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
หยุดลูก
<laughs> 4-7นะ
เอา
เฮ้
เอ๊ะ
8-4 เอ๊ะ
ซ่า
9-4เฮ้ย เกือบ
นี่
5-9
อีก ซ่า
เบา
0-5แต้มเดียว
โอ้ยโทษครับ
โอ้โห
โอ้ยสวย
ร้ายนะ ออก
โดนมือ
โดนนิ้วอ๋อ
โดนนิ้ว ลอดช่องเลย 7-0เฮ้
เอ๊ เกมสองเกมสอง